สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 3 ตุลาคมนะคะ ก็ที่เยอรมันเนาะ 3 ตุลาคมเป็นวันหยุดแห่งชาตินะคะ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างจะหยุดจะปิดหมดนะคะ ร้านค้าแต่ร้านอาหารบางที่ก็เขายังเปิดนะคะ พวก McDonald's Burger King Subway อะไรเงี้ยเปิดนะคะ โบกับพี่มากก็เป็นวันเกิดโบด้วยไงก็เลยไปหากิจกรรมทำกันนะคะ ถึงแล้วนะคะ ก็ 15 นาทีจากบ้านเรา โบนึกว่าประมาณ 5 นาที ไปหาที่จอด มันเป็นคาสิโนนะ แต่ว่าเขาก็จะมีโซนให้เล่น Bowling เล่นพูลอะไรได้นะคะ เราเข้าไปผิด เดินเข้าไปคาสิโน เฉยเลย
So, ja, dann Parkplatz ist hier.
อ่ะ ไม่ใช่ที่นี่ ดูพี่มาก มันอยู่ข้างๆนะคะ ต้องเดินไปข้างๆนะ อันนี้ก็จะมีร้านอาหาร ข้างนอก อ๋อ ต้องเข้าไปร้านอาหารตรงนี้ เมื่อกี้ผิดอ่ะ <laughs> ดีนะไม่หยิบกล้องขึ้นไปถ่ายเขาแบบคนกำลังเล่นได้เล่นเสียกันนะคะ อุ๊ยมีที่นั่งกินข้าวอะไรตรงนี้นะคะ เท่ๆ ร้านแบบออกแนวเท่ๆ มีการตกแต่งร้านเขานะคะ นี่ที่โบหมายถึงคือที่นี่นะคะ นี่เราอยากมาเล่น แล้วเขาก็จะมีเครื่องเล่นเกมอะไรให้ด้วยร้านอาหาร มาแล้วพี่มาก
Tisch 1, wo ist 1?
Weiß nicht. Tisch Nummer 1 โอเค
Noch zu früh.
นะบ่าย 3นะคะเขาถึงจะเสิร์ฟอาหารเนาะ ก็รอบ่าย 3สั่งเบอร์เกอร์ไปนะคะ โต๊ะเบอร์ 1ตรงนี้นะคะ
Oh. <laughs> WLAN haben wir auch. Oh.
นี่เมนูเขานะคะเนี่ย เท่มากเลยอะเป็นกระดาษแบบเหมือนส่งรายงานครู ส่งรายงานอาจารย์ นี่นะคะ มีค็อกเทล มีพิซซ่านะคะ ราคาก็โอเคนะ เบอร์เกอร์ ทุกเบอร์เกอร์นะคะ Alles Burger nur
Aber am Mittwoch. Nur Mittwoch.
อ๋อ เฉพาะแค่วันพุธ
Hier, das nur Special.
ถึงจะ10 ยูโร50
Hier ist Pizza und dann
อ๋อโอเค
Burger.
โอเค เราก็จะกินเบอร์เกอร์นี่แหละ เนาะ beef burger กัน เออหรือว่าบ๊อบ นี่น่าจะเป็น signature burger เขานะเนี่ยอันเนี้ยบ๊อบเบอร์เกอร์นะ โอเค ก็คือถ้าจะเอาราคาพิเศษก็เฉพาะวันพุธ แต่อันนี้ก็โอเคนะ10ยูโร90เซนต์นะคะ ไม่ได้แพงมาก สั่ง Radler มานะคะ Radler ก็คือเบียร์ที่แอลกอฮอล์ไม่แรงเนาะของเยอรมันนะคะแอลกอฮอล์ประมาณ 2.5% ประมาณนี้นะคะ ก็เอามาแบบออเดิร์ฟก่อนเพราะว่าตอนนี้อาหารก็ยังไม่ขายอะค่ะบ่าย 3เปลี่ยนมาเป็นบ่าย 4 โมงเย็นแล้วค่ะอ่ะกินยอดข้าวรอนะคะเป็น Radler นะแอลกอฮอล์ไม่เยอะนะคะไม่ต้องกลัวเมา อาจจะมึนๆ อร่อย พี่มาก็เอาลูกพูไปคืนเขาเรียบร้อยนะคะเขาก็ปิดไฟโต๊ะเลยนะที่เนี่ยเขาไม่ค่อยออกมาแบบสังสรรค์อะไรกันถ้าไม่ใช่วันพิเศษเนาะเขาก็จะกินกันอยู่บ้านซื้อไปนั่งกินกันที่บ้านนะคะเพราะว่ามันประหยัดกว่าเยอะนะคะ เขาไม่ค่อยออกมากินกันโบก็นานๆออกมาทีอย่างวันนี้วันเกิดเราใช่ป่ะเราก็ค่อยออกมานะคะ ก็ทั้งหมด34ยูโรนะคะที่เราจ่ายไปเมื่อกี้นะ23ยูโรนะคะสำหรับการเล่นพูลอย่างเดียวนะคะที่เหลือก็จะเป็นค่าเครื่องดื่มที่เราสั่งมีโค้ก2ขวดแล้วก็ เบียร์นะคะ ก็นี่นะคะที่เรามา เล่นพูลกันตอนนี้ก็ กลับ บ้านค่ะ สวัสดีเช้าวันที่4ตุลาคมนะคะก็ข้ามมาจากวันที่3มาวันที่4นะคะก็วันนี้เราเดินทางไปทำกิจกรรมนอกบ้านกันนะคะโคดี้มาด้วยนะ คือจริงๆอะโบอยากทำวันที่3วันเดียวกันเลยเนาะแต่เพราะว่าวันที่3มันเป็นวันหยุดทุกอย่างคือมันหยุดกิจกรรมที่เราอยากทำก็ต้องเปลี่ยนเลื่อนมาทำวันนี้แทนนะคะก็ มาถึงแล้วนะคะ ฟาร์มอัลปาก้า อุ้ยคนก็มาถึงกันเร็วแล้วนะ เห็นคนมาจอดรถกันเต็มเลยนะคะ
Oder Park hier, da vorne.
เดี๋ยวไปดูที่จอดรถนะคะจอดตรงไหน
Ja.
ตอนนี้โบก็เข้ามาด้านในแล้วนะคะข้างหลังเป็นรูปภาพอัลปาก้า
Da ist Toilette.
อัลปาก้า3ตัว แต่โบต้องรออีก5นาทีเขาถึงจะเปิดเขาเปิด10โมงวันนี้
Gehen wir kurz ins Auto und essen ein bisschen was.
ตอนนี้โบก็เข้ามาข้างในร้านมาลงทะเบียนนะคะเมื่อกี้ก็แวะมาดูผลิตภัณฑ์ด้านในเขา
Okay.
ทำจากขนอัลปาก้านะคะ ราคาก็แรงอยู่นะ แต่มันก็ยังดีเนาะ280ยูโร
Ich hole Essen und sitze da drüben dann.
โอเค โบก็เข้ามาดูแวะมาดู ตรงนั้นนะคะเคาน์เตอร์ลงทะเบียนเนาะด้านหน้า ตรงนี้นะคะลงทะเบียนแล้วก็มีพวกของฝาก พวงกุญแจอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคแล้วก็ เมื่อกี้เราเข้าไปด้านในตรงนี้นะคะตอนนี้ออกมา ข้างนอกแล้ว ก็ลงทะเบียน บอกเขานะคะว่าเวลานัดเรามัน 10:30 นะคะครึ่งชั่วโมงเนาะเราก็มีเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็ เดินดูเล่นเดินเล่นรอบๆเข้าห้องน้ำห้องท่าเรียบร้อยนะคะ โอเคตอนนี้ กรุ๊ปทัวร์เรานะคะอัลปาก้าเตรียมตัวไปเดินเล่นนะ ตอนนี้ได้เวลาแล้วนะคะเราก็เข้ามาในฟาร์ม ของชาวนานะคะ
Jetzt lassen Sie es mir bitte die rechte Seite frei und Sie kommen einfach zu mir gruppenweise zu mir von der Seite.
โอเค เดี๋ยวเรามาต่อ
Die Kombi-Ticket nur, die Karte nur zeigen und die andere Karte nehme ich ab, bitte.
คิวนะคะ พา อัลปาก้าไปเดินเล่น
Was habt ihr für Karten? Alle, ihr seid sofort gern. Alle vier Karten bitte. Rechte Seite muss frei sein, bitte.
ต่อคิวจูงอัลปาก้ากัน เดินไป
Mama, soll ich dann führen?
เดินมาดูใกล้ๆ แต่เขาไม่ให้ป้อนนะคะ เขามีป้ายติดเอาไว้เลยนะ Verboten นี่ก็คือห้ามนะคะ Füttern Verboten ห้ามป้อน ตรงนี้นะคะ ก็เบอร์เคยดูคลิปแบบว่าอัลปาก้าถุยน้ำลายใส่อะก็ตลกอะถุยน้ำลายใส่คนอะ ดูน้องนอนดิ น่ารัก น่ารักมากเลย เกาขากิ๊ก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  เป็นกิจกรรมที่แบบครอบครัวเงี้ยพามาทำบอกว่าโอเคนะ นานๆทีนะคะ เพราะว่าราคาก็แรงอยู่นะ 3 คนพ่อแม่ลูก66 ยูโรนะคะบอกว่ามันก็แอบแรงอยู่นิดนึง ก็ พาลูกนานๆมาทำทีแล้วเขาก็มีกิจกรรมอย่างอื่นด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวโบจะลงเว็บไซต์ฟาร์มเขาให้ แต่คิดว่าคงไม่มีนักท่องเที่ยวจากที่อื่นแล้วเนาะ นอกจากคนอาศัยอยู่เยอรมันแล้วแบบ แถบใกล้ๆเดินทางใกล้ๆอะไรเงี้ย รอบสองเราต้องมา รอคิวตรงนี้นะคะ ใครจะไปก่อนไม่รู้ เรารอคิวสุดท้ายนะคะ โอ้พี่มากได้ตัวใหญ่
Die zwei laufen immer zusammen. Wenn der Timmy manchmal bockt, soll Puch vor ihm kommen, weil die sind immer zusammen. Jetzt kommt Timmy und jetzt Puch.
สปุก
Wie viel seid ihr zusammen? Sechs. Alle sechs Karten hergeben, bitte. Ihr seid die letzte. Ah, komm, ich behalten, behalten.
ได้แล้วของโบ
Was meinst du?
ไม่เหมือนโบแบบพามันมาเดิน เหมือนมันพาโบมาเดินนะคะ มันแรงเยอะจริง
Aber ich bin
มันคอยจะเดินออกนอกทางดูมันดิ <laughs> ก็เป็นวิวของฟาร์ม ของชาวนาเขานะคะ แถบนี้เนาะ ทำไร่ทำฟาร์ม บางคนหัวการค้าก็เนี่ยเลี้ยงอัลปาก้า แล้วก็ เปิดให้นักท่องเที่ยว อะไรแบบนี้นะคะ เฮ้ยมันแรงเยอะจริงเว้ย เราไปเดินช้าไม่ได้นะ มันดึงเรานะคะเนี่ย เขาบอกไม่ให้ดึงแต่ดูดิ เชือกโบตึงแป๊บ เชือกโบแบบอย่างตึงอะ
Auch gucken, die Lamas, aber
ของคนอื่นแบบหย่อนๆ
ich
ของพี่มากแบบเดินง่ายอะหย่อนๆ ดูของเราดิ เชือกตึงอะ แถบนี้ก็เป็นแบบบ้านชาวนา ไม่ไหวแล้ว มันดึงแรง ดู3ตัวนี้ อยู่คู่กัน
Hm? Warum dein
น่ารัก
ist immer schmutzig?
พี่มาบอกอัลปาก้าโบ แบบสกปรกมาก มีอะไรไม่รู้ติดเต็มตัวเลยนะคะ ก็เป็นปกติปะ น้องชอบกินมุมมาม แต่เขาไม่ให้จับหัวนะ จับหัวจับหางไม่ได้ ลูบ ช่วงแบบลำตัวช่วงหลังอะได้นะคะ แต่บรรยากาศดีมาก ดีสุดๆ งำงำโอ้ย <laughs> เมื่อกี้น้องทะลุเข้าไปในป่า ทะลุ เริ่มหิวแล้วปะ หิวตลอดเวลา บรรยากาศดี แต่เหนื่อย บางทีก็เดินช้า บางทีก็เดินเร็วนะคะ เหนื่อยจริง วิ่งไง ไม่วิ่ง ไม่วิ่ง ไม่วิ่งลูก <laughs> ไม่วิ่ง ตายแล้ว เอาปากก้าพาโบวิ่ง มันกลัวไม่ทันเพื่อนข้างหน้า <laughs> ดูมันดิ ดูมันวิ่ง ต้องมาวิ่งตามเอาปากก้า <laughs> วันนี้หัวเราะ เขาพากันวิ่งนะคะ ปากก้าโบส่งเสียงบอกว่าวิ่ง <laughs> ตรงนี้น่าจะ แวะพักถ่ายรูป อุ้ยนุ่มจัง มันไม่ให้โบเข้าใกล้อ่ะ
Guck mal, der Mama jetzt kann ich streicheln.
โอ้นุ่มจัง
Guck mal.
ว้าว
Leck es.
feel good. Come, let's see. Yeah, streicheln her, der Hand. <laughs>
Ah ne, jetzt geht's. Jetzt geht's.
Ja, geht's, probier nochmal.
Probier nochmal. Ja. Oh.
<laughs>
Probier mal nochmal.
Will er nicht. Ja, lass es, sonst wird er noch verärgert.
เดินต่อไปนะคะ กับทุ่งหญ้าสีเขียว เริ่มคุ้นชินมากขึ้นเนาะ เมื่อกี้เราพักเบรกให้อัปปาก้าถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เลยเริ่มคุ้นเริ่มชินมากขึ้นนะคะ
Ganz gut steuern, warum sie laufen wollen.
วิวสวยมาก จะถึงไหมวันนี้ แวะพักกินข้าวตลอด
Dann haben sie sich da gerieben an dem Baum, aber alle irgendwie.
โอเค ตอนนี้เราก็เดินมา จะถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะ ข้างหน้าเรา ก็ตอนนี้ 11:34 น.เราเริ่มตอนกี่โมงวะ 10:30 เกือบ 11 โมง ครึ่งชั่วโมงนะคะ ประมาณนี้นะ เราก็ใช้เวลาเดินกับอัลปาก้าประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ แล้วค่ะน้องกลับบ้านแล้ว น้องอยู่ข้างในนี้ ถึงบ้านแล้ว ก็วันนี้สนุกมากนะคะ ก็ขอบคุณพี่มากมากที่พาโบมามีประสบการณ์กับน้องอัลปาก้าแบบใกล้ชิดนะคะ ก็พี่มากน่ารัก พี่มากเรานะคะ น่ารักเสมอมานะคะ ขอบคุณมากๆ ไปเดี๋ยวก็ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าโบจะไปไทยแล้วก็ญี่ปุ่นนะคะ ก็โอเค เดี๋ยวคราวหน้าเจอกันนะคะ วันนี้ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย <laughs> Danke.
Kein Problem.
บ๊ายบาย ไปแล้ว